เคยได้ยินเรื่องคลื่นวิทยุกับผีไหม เขาว่ากันว่า คลื่นบางความถี่มันเชื่อมต่อกับโลกอีกมิติได้ ฉันเคยลองเอง ตอนนั้นดึกมาก เปิดวิทยุเก่าๆ หาคลื่นไปเรื่อย เจอแต่เสียงซ่าๆ จนกระทั่ง เสียงกระซิบแว่วมา ช่วย ด้วย ฉันขนลุกซู่ ใครน่ะ ถามไป ใคร ใครพูด เงียบไปพักหนึ่ง แล้วเสียงเดิมก็ดังขึ้น เจ็บ ทรมาน คราวนี้ชัดกว่าเดิม ฉันกลัวมาก แต่ก็อยากรู้ เธอเป็นใคร อยู่ที่ไหน ฉันถามเสียงสั่น ข้าง หลัง ฉันรีบหันไป ไม่มีอะไร แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครจ้องอยู่ มันชัดเจนมาก ฉันปิดวิทยุทันที ตั้งแต่นั้นมาก็ไม่กล้าแตะวิทยุเครื่องนั้นอีกเลย บางที คลื่นวิทยุมันอาจไม่ใช่แค่เสียงซ่าๆ แต่มันคือประตูสู่โลกที่เรามองไม่เห็นก็ได้ ใครจะรู้